Monster Hunter Wilds ครับคุณจุครับ
ครับผม
วันนี้เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันไม่มี
อืม
multi frame gen
โอ้ย
แต่ว่ามี frame gen ปกติครับ option ครับ option ตรงนี้ฮะ กลับมาที่นี่เราเล่นที่ Full เอช ดี นะคุณจุครับ
อ่า Full เอช ดี เหมือนกันครับ
Full เอช ดีทั้งคู่นะครับอ่า
ครับ
แล้ว setting ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า graphic setting นี้ปรับเป็น High ครับ อันเนี้ยก็คือว่าเปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมปรับเป็น High เสร็จปุ๊บเราจะเห็นว่าพี่เปิด ดี เอส Balance Frame Gen
ครับผม
Ray เดี๋ยวปรับเป็น High ด้วยก็ได้
อ่าผมให้เหมือนกัน
อ่า Ray High เหมือนกัน คราวนี้เล่นเลยฮะ แล้วก็แบบเป็น Online Single Player ครับกด
ครับ
yes ครับปุ๊บนี่แหละครับ Monster Hunter Wilds ปรับ High เปิด Ray ที่เป็น
อืม
High และทั้งคู่นั้นฝั่งนี้คือ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์
อ่าของพี่เปาห้าสองศูนย์
เจอกับ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์
ใช่ครับ
พร้อมไหมครับ โชว์เฟรมแล้วกด insert ปั๊บ เรียบร้อยฮะแม่ หงายหงายเจือน เป็นไง เป็นยังไง
คือธรรมดา ไม่ไม่มี
frame gen ปกติไม่มี
frame gen
multi frame gen
โอ้โห
เป็นไง เป็นไง พอเป็น frame gen ปกติแล้วเป็นไง ดูลองเล่นดู โอ้โห
ก็ frame rate ก็ต่างกัน
ชนะครับ
ยี่สิบเฟรมสามสิบเฟรมด้วยซ้ำ
ชนะครับ ประมาณ สิบยี่สิบ เฟรมอยู่แล้ว นี่ขนาดแค่ ซี พี ยู แค่ ไอ ห้า สิบสอง F นะ ดูดิ ชนะนะ ยี่สิบเฟรมนะ
ชนะ
ชนะขาดด้วย ร้อย เฟรมกับ เจ็ดสิบสอง เฟรม
อืม
ชนะค่อนข้างเยอะนะ นี่คือฉากเดียวกันด้วยนะ ด่านเดียวกัน
ปรับเหมือนกัน
ฉากเดียวกันด่านเหมือนกันนั้นเนี่ย แปดสิบ เก้าสิบ เฟรม หกสิบเจ็ด เฟรมตรงนี้ก็ถือว่าโอเคไม่แย่เลยตรงนี้ครับสำหรับ Monster Hunter Wilds ฮะ
ครับผม
RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ เจอกับ RTX สี่ศูนย์ศูนย์ ใน same setting setting เดียวกันใน Monster Hunter Wilds แตกต่างกันมา สิบ กว่าเฟรมตรงนี้ เปิด frame gen ปกติทั้งคู่
อืม
แล้วแพงกว่าพันเดียว เอาไงคุณจุก เอายังไง
เอาเลยครับ
เอาอะไรครับ ตัวนี้นะ
ห้าศูนย์หกศูนย์สิ
ตัวนี้ได้เปรียบเยอะ
ใช่